ปกติทุกคนมา Watsons มาซื้ออะไรกันบ้างสำหรับออมนะมา Watsons คือต้องแลกซื้อสิ่งนี้เลย แล้วคือพกมาแค่สองใบเขียวยังมีทอนอะแค่เลิกมาช้อปปิ้งที่ Watsons สักที แต่คือตะลึงโปรแลกซื้ออันนี้มาก เพราะส่วนตัวนะคือใช้แล้วเป็นแฟนคลับตัวนี้อยู่แล้ว วันนี้เลยขอแลกซื้อกลับบ้านแบบจุกๆ นี่เลยเพียงซื้อสินค้าอะไรก็ได้ใน Watsons ไม่มีราคาขั้นต่ำก็มีสิทธิ์แลกซื้อเพียวริก้า Dragon Blood Acne Scar Serum หรือเซรั่มซองแดงตัวจริง Dragon Blood ในราคาเพียงแค่ สามสิบสี่ บาทเท่านั้น บอกเลยว่าคุ้มมากอะทุกคนอ่าเผื่อใครยังไม่รู้ว่าทำไมเราถึงกรี๊ดมาก เขาคือเซรั่มซองแดงจากบ้านเพียวริก้าเซรั่มลดรอยสิวพร้อมทั้งป้องกันการเกิดรอยสิวใหม่ แถมช่วยฟื้นฟูผิวให้กระจ่างใสไปอีกจะบอกว่าตัวนี้นะออมใช้เป็นประจำอยู่แล้วด้วย พอเห็นว่าเขามีโปรราคาดีแบบนี้นะคือตื่นเต้นมาก น้องเขานะสามารถทาได้ทั่วหน้าเลยทาเป็นประจำเช้าเย็นได้เลย และสารสกัดของเขานะจะมี Scar Zero ช่วยป้องกันการเกิดรอยสิวใหม่ ห้าเปอร์เซ็นต์ Dragon Blood Complex ช่วยลดการอักเสบของรอยสิว คือใส่มาแบบจัดเต็มสุดๆ และก็มี niacinamide ช่วยปรับให้ผิวกระจ่างใส ใส่มาแบบเน้นๆเลย เนื้อเซรั่มเขานะจะเป็นสีส้มแบบนี้เกลี่ยง่ายซึมง่ายไม่หนักหน้าคือชอบมาก แล้วใครที่มีรอยสิวเยอะๆนะออมแนะนำตัวนี้เลย รอยคือจางลงจริง และตอนนี้มีโปรแลกซื้อที่ Watsons สามารถแลกซื้อได้ในราคาเบาๆ รีบไปซื้อกันนะทุกคนที่ Watsons ทุกสาขาเลย รีบไปก่อนโปรหมดนะ